วันนี้เรามาดูกันนะคะเด็กๆค่ะวันนี้เรามีนัดสอบนะคะ นัดสอบ อ่านสะกดคำกันนะลูกนะวันนี้สอบอ่านสะกดคำสอบอย่างไรเหมือนเดิมการอ่านสะกดคำเราจะเริ่มที่คำ พยัญชนะสระสะกดว่าแล้วก็อ่านว่านะคะอันดับแรกเราจะออกเสียงอ่านคำแล้วก็ออกเสียงอ่านพยัญชนะสระแล้วก็เป็นสะกดคำนะคะแล้วค่อยอ่านคำนะคะใครที่ หยิบดินสอใครที่ยังเล่นของเล่นอยู่นะคะวางดินสอนั่งยืดตัวตรง มองที่จอนะคะ อ่ะถ้างั้นครูเริ่มเลยนะคะ อ่าเด็กๆคะวันนี้เราจะสอบอ่านแบบนี้นะลูกนะเราจะมาสอบอ่านสะกดคำกันค่ะเริ่มเลยนะคะ D ด E ด E D รีรอ อี รอ อี รี ปูปออูปออูปู ภูพออูพออูภู พาพออาพออาพา ลาลออาลออาลา ผา ผออาผออาผานะคะต่อไปฝึกอ่านเดี๋ยวครูจะสะกดคำให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ภูผาพออูภูผออาผาภูผา มาหามออามาหออาหา มาหา ตาดูตออาตาดออูดูตาดู ปูนาปออูปูนออานาปูนา อารีออาอารออีรีอารี ดีใจดออีดีจอไอใจนะคะทีนี้อ่านเป็นคำเวลาที่เด็กๆสอบเด็กๆก็อ่านเป็นคำเลยนะคะไม่ต้องสะกดคำสำหรับฝึกอ่านข้างล่างนะคะเด็กๆก็จะอ่านเป็นภูผา มาหาตาดูปูนาอารีดีใจนะคะแค่นี้เองค่ะเด็กๆข้อสอบของคุณครูวันนี้นะคะง่ายไหมเอ่ย ง่ายนิดเดียวนะคะเดี๋ยวเรามา ฝึก สะกด อ่านฝึกอ่าฝึกอ่านสะกดคำกันก่อนนะคะเด็กๆ